อยากมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกสักหนึ่งกระเป๋า ทำยังไงดี รายได้น้อย รายจ่ายเยอะ ทราบดีใช่ไหมว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน จะซื้อจะใช้จ่ายแต่ละอย่างต้องดูเงินที่เหลือมีแค่ไหน บางครั้งก็ต้องหักห้ามใจ เห็นคนอื่นเขาซื้อ เห็นคนอื่นเขาจ่าย เราทำได้เพียงปลอบใจตัวเองว่าสิ่งนั้นไม่จำเป็นสำหรับเรา ไว้เรามีเงินเมื่อไหร่ค่อยซื้อก็ได้ แต่ถ้าวันนี้จำเป็นขึ้นมาล่ะ เช่น ลูกเรียนหนังสือ หรือต้องเดินทาง หรือเจ็บป่วยกระทันหัน ต้องใช้เงิน สุดท้ายก็ต้องกู้ยืม และก็ต้องทนต่อการจ่ายดอกเบี้ย แต่ถ้าวันนี้เรามีรายได้อย่างต่อเนื่อง และก็มีเงินมากพอ ไม่มีหนี้สิน จะใช้จ่ายอะไรก็ไม่ต้องพะวงกับเงินที่เหลือ อยากกิน อยากเที่ยว อยากใช้จ่ายใดๆก็ได้ ภาพสองภาพที่เปรียบเทียบให้เห็น ถ้าให้เลือก ทุกคนอยากอยู่ในภาพที่สอง บางคนอาจอยู่ในภาพที่สองแล้ว แต่หลายๆคนยังอยู่ในภาพที่หนึ่ง การก้าวข้ามจากภาพที่หนึ่งสู่ภาพที่สอง มันอยู่ที่ใจครับ ขอเพียงแค่ความตั้งใจ มุ่งมั่น แน่วแน่ และตัดสินใจที่จะก้าวข้าม อย่าลืมว่าทุกคนมีอวัยวะเหมือนกัน และเท่ากัน แต่ต่างกันที่แนวคิดและความสามารถเท่านั้น ถ้าใครที่สามารถปรับเปลี่ยนแนวคิด และพัฒนาความสามารถของตัวเองได้ คนนั้นก็สามารถที่จะมีชีวิตที่สุขสบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง คุณเองก็มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่สุขสบาย มีสิทธิ์ที่จะมีรายได้ มีสิทธิ์ที่จะใช้จ่ายอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ ลองปรับแนวคิดและพัฒนาความสามารถกันดีไหม ขอเพียงอย่าดูหมิ่นตัวเองว่าทำไม่ได้ วันนี้ ถ้าจะเริ่มต้นในการสร้างรายได้ ก็ไม่สายเกินไป จะเป็นเงินอีกหนึ่งกระเป๋าที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระเรื่องค่าใช้จ่าย ให้โอกาสกับตัวเองสิครับ สิ่งที่จะนำเสนอในการที่จะสร้างรายได้ เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีสคบรับรอง และสามารถสร้างรายได้อย่างแน่นอน ศึกษารายละเอียดได้ตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ท้ายคลิปนี้ ขอบคุณครับ